สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ otop ไทย สามร้อยหกสิบห้า วัน รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับสุดยอดสินค้า otop ทั่วเมืองไทยค่ะ วันนี้นะคะ เราอยู่ที่อำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ที่นี่นะคะได้ชื่อว่าเป็นแหล่งที่มีนิลมากที่สุด ดีที่สุด เรียกว่าดีที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ค่ะ ทั้งยังขึ้นชื่อในเรื่องของฝีมือการออกแบบเครื่องประดับที่ทำจากนิลอีกด้วยนะคะ จะเป็นยังไงนั้นเราตามไปชมกันเลยค่ะ โดยเฉพาะช่างฝีมือจากกลุ่มเจียระไนนิลจินดาพิทักษ์ที่มีความสามารถในการเจียระไนและทำตัวเรือนกันมาก การันตีได้จากรางวัลผลิตภัณฑ์ otop ห้า ดาว ฝีมือคงไม่ธรรมดาแน่นอนค่ะ และคนที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับกลุ่มของเจียระไนนิลจินดาพิทักษ์ในวันนี้นะคะ ก็คือคุณเอกรัตน์คุณากรประพันธ์ค่ะ ผู้ดูแลการตลาดของกลุ่มนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปพบกับเขาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เมย์อยากจะให้พี่เอกช่วยเล่าเกี่ยวกับความเป็นมานะคะ
ครับ
ของการก่อตั้งกลุ่มนี้
คือประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า
ค่ะ
ทางคุณพ่อก็ได้เล็งเห็นว่าเรามีทรัพยากรนิลเนี่ยอยู่ในท้องที่เนี่ยเยอะมากรูปแบบเนี่ยไม่มีการพัฒนา
อืม
ก็เลยได้รวบรวมช่างเจียระไนในท้องถิ่นเนี่ยเพื่อจัดตั้งกลุ่มเจียระไนนิลจินดาพิทักษ์แล้วก็ทำเป็นสินค้า
ค่ะ
otop
ทำอะไรกันบ้างอะคะ
ก็ขั้นตอนการเจียระไนนิลก็มีอยู่สี่ขั้นตอนนะครับ
ค่ะ
ก็เริ่มจากตัดโกน
ตัด โกน
แต่ง
แต่ง
แล้วก็จิ้มจิ้มเหลี่ยมครับก็คือการเจียระไนเหลี่ยมนั่นเอง
จิ้ม ตัด
แต่ชาวบ้านเรียกว่าจิ้มเหลี่ยมนะครับ
ค่ะ อ๋อ พอดีแอบไปเห็นมานะคะว่า
ครับ
นิลของพี่เอกเนี่ยสวยมากๆอยากจะทราบว่ามีเคล็ดลับยังไงที่ทำให้มันออกมาสวยขนาดนั้น
ครับขอบคุณมากครับ ในแต่ละขั้นตอนเนี่ยเราจะมี คิว ซี ตลอดเวลา ถ้ามีตำหนินิดหน่อยเราตีออกเลยเขี่ยทิ้งทันที
ข้างนอกนี้มีขั้นตอนอะไรบ้างคะพี่เอก
ก็จะเป็นการตัดโกนแล้วก็แต่งไงครับ โดยเริ่มจากขั้นตอนแรกก็คือการนำนิลมาตัดรูปร่างตามที่เราต้องการ เสร็จแล้วก็จะส่งไปขั้นตอนที่สองคือการโกน ก็คือโกนให้เข้าพอดีกับตัวเรือนที่เราต้องการ
อ๋อ
จากตรงนี้ก็จะเป็นการแต่งเหลี่ยมนะครับ
ค่ะ
ขั้นตอนนี้สำคัญมาก ถ้าเกิดว่าช่างฝีมือไม่ดีเนี่ย
ค่ะ
การตั้งเหลี่ยมเนี่ยเขาจะตั้งได้ไม่ตรงแนวไม่สวย
ไม่สวยไม่ได้ <laughs>
ใช่ครับ นี่คือความละเอียดของงานนะครับ
ขั้นตอนนี้คือเป็นขั้นตอนของการเจียระไนหรือว่าจิ้มนั่นเองนะ <laughs> คนที่ทำงานในนี้นะคะเป็นคนในท้องที่หมดเลยหรือเปล่า
เจรไนใช่ครับ จิ้มเหลี่ยมครับ ครับ ใช่ครับ เป็นคนบ่อพลอยทั้งหมด เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นรุ่นสู่รุ่นนะครับ
ค่ะ
อย่างพ่อแม่ทำเงี้ยก็ลูกก็จะฝึกกันต่อมา
ค่ะ ชิ้นหนึ่งนี้ใช้เวลานานไหมคะ
ก็ขึ้นอยู่กับขนาดของเม็ด
ค่ะ
แล้วก็จำนวนเหลี่ยมที่เจียระไน บางเม็ดเนี่ยเหลี่ยมแค่ สามสิบ เหลี่ยมก็อาจจะใช้เวลาแค่ครึ่งชั่วโมงหรือ สิบห้า นาที แต่ถ้าแบบอย่างเม็ดนู้นนะครับ สามร้อย กว่าเหลี่ยมเนี้ยอาจจะครึ่งวัน
โอ้โห
ครับ
โต๊ะนี้พี่เขาทำอะไรอยู่คะ
ก็ขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็คือการประกอบตัวเรือนนะครับ
ค่ะ เห็นรูปแบบมันเป็นโค้งๆอย่างเงี้ยค่ะมันทำยากไหมคะ
ครับ ยากมากครับอย่างต่างชาติเนี่ยเขาใช้เครื่องจักรในการเจียระไนแต่ว่าการเจียโค้งแบบนี้เนี่ย
ทำไม่ได้
ครับนี่ก็เป็นจุดแข็งจุดหนึ่งที่เราสามารถสร้างมูลค่าได้
นิลที่ดีที่สุดในโลกมีอยู่สองที่คือที่ไทยกับ
ครับ ใช่ครับ
ออสเตรเลียใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แต่ของเราดีที่สุดใช่ไหมคะ
ดีที่สุดในโลกครับ
นี่คือที่เสร็จแล้วนะคะ
ใช่ครับผม
มันมีวิธีการเลือกนิลยังไงบ้างคะ
ง่ายๆเลยดูว่าเหลี่ยมโย้ไหมอยู่ในแนวไหมลักษณะของเหลี่ยมเนี่ยเล็กละเอียดยิ่งดีก็จะเล่นเงาเล่นไฟได้ดีกว่าอย่างที่สองก็คือประกอบกับตัวเรือนว่าสนิทดีไหมมีช่องโหว่ไหมพอดีกับตัวเรือนไหม
ค่ะ เอาละค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณพี่เอกมากนะคะที่มาให้ข้อมูลเกี่ยวกับนิลของเรานะคะ
ครับ ครับ ยินดีครับ
สวยมากๆเลยนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเมย์ขอเลือกต่อเลยแล้วกันค่ะ
ครับยินดีครับ
ผมคิดว่าฝีมือและความประณีตของคนไทย ทำให้สินค้ามีคุณภาพมีมาตรฐาน และถ้าได้รับการส่งเสริมเพื่อให้ดำเนินการไปในทิศทางที่ถูกต้องแล้ว ผมว่ามาตรฐานสินค้าโอทอปไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกครับ
จากแร่นิลที่เคยไร้ค่านะคะ วันนี้ถูกนำมาเจียระไนใหม่สร้างมูลค่าเพิ่มได้อย่างน่าทึ่งทีเดียวค่ะ ทั้งยังเป็นสินค้าส่งออกสร้างรายได้เข้าประเทศอีกด้วยค่ะ น่าภูมิใจในฝีมือช่างไทยจริงๆนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะเวลาของรายการ otop ไทย สามร้อยหกสิบห้า วันก็หมดลงแล้วนะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
สนใจสั่งซื้อหรือขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ กลุ่มเจรไนนินจินดาพิทักษ์ติดต่อคุณเอกรัตน์คุณากรประพันธ์ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า ห้า เก้า ศูนย์ สอง แปด แปด สาม เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า